Good luck.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Final Destination ภาคที่ หก ครับ ทายาทโกงตาย ภาคที่ หก Final Destination Bloodline ทายาทโกงตาย
I saved a lot of lives that night.
อ่า ตอนที่รู้ว่า เออต้องต้องต้อง ต้องบอกก่อนว่า เออทายาทโกงตายเนี่ยมันห่างจากภาคที่ ห้า ประมาณ สิบสี่ ปี ซึ่งซึ่งเด็กวัยรุ่นเจนนี้อาจจะเป็นเจนเอ่อเจน Z เจน C ที่ที่ ที่แทบจะไม่ไม่รู้จักเอ่อ Final Destination เลยมั้งแล้วก็มารู้จัก Bloodline เป็นครั้งแรก ก็และคนส่วนใหญ่เลยมั้ง แล้วก็ด้วยความเลือนลางจากการที่เราได้ได้ได้ห่างหายจาก Final Destination ไปถึง สิบสี่ ปีแล้วอ่ะ มันทำให้ Bloodline เป็นหนังที่ ที่มันน่าติดตามสำหรับแฟนๆ หนัง Final เก่า และคนที่ไม่เคยรู้จัก Final Destination ว่าเออตอนแรกเขาคงจะนึกไม่ออก คนที่ไม่รู้ไม่ไม่รู้จักภาคหนึ่งถึงถึงห้านะครับ คงนึกไม่ออกแต่รู้แค่ว่ามันเป็นหนังเอ่อหนังหนังระทึกขวัญที่ที่เป็นแฟรนไชส์ที่ดังมาสมัยก่อน มันมันจึงน่าดู แล้วก็พอคนที่ไม่เคยดูภาคห้าภาคแรกไปดู เขาถึงรู้สึกว่ามันสดใหม่แล้วมันสนุกมากกับวิธีการเล่าเรื่องวิธีการจังหวะในการโกงความตาย โกงความตายมาได้แล้วก็ก็จังหวะในการที่ความตายจะจะเอาชีวิตของแต่ละคนการหลอกล่อต่างๆเนี่ยมันทำให้คนที่ไม่เคยดู Final Destination หนึ่งถึงห้าเนี่ยว้าวว้าวได้อ่ามันก็เลยเป็นผมก็ว่ามันเป็นที่มาของปากต่อปากด้วยว่า Final Destination เนี่ยโคตรเจ๋งโคตรดีสำหรับและสำหรับคนที่เป็นแฟนแฟนของ Final Destination หนึ่งถึงห้า เคยดูมาแล้ว และเคยอยู่ในเหตุการณ์ หนึ่งถึงห้า ณ ขนาดนั้นด้วย ผมคิดว่าเออผมไม่แน่ใจนะว่าว่าจะรู้สึกคล้ายๆผมไหม แต่ผมรู้สึกว่าภาคที่ หก เป็น Final Destination ที่ที่เหมือนกับเหมือนกับกวาดเอาไอเดียทุกอย่างของ หนึ่งถึงห้า มาไว้ในหนังเรื่องที่ หก เรื่องเดียวเลย ผมเสียดายที่ไอเดียตั้งต้นสารตั้งต้นของ Bloodline เนี่ยมันคือเอ่อความตายติดความตายส่งต่อกันทางสายเลือดความความความตายสืบทอดกันทางสายเลือด อันนี้ไอเดียนี้เจ๋งมาก เพราะผมก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเฮ้ยมันมีมุมนี้อยู่ ผมลืมนึกไปว่าเฮ้ยแล้วถ้าไอคนที่มันรอดตายล่ะ แล้วถ้ามันมีลูกหลาน คนที่รอดตายมันจะเป็นเป็นยังไง ลูกหลานที่ไม่ควรเกิดขึ้นมา มันควรจะมีตัวตนไหมและสุดท้ายความตายก็ต้องต้องมาตามเก็บ ซึ่งซึ่งไอเดียของหนังมัน มันดีดีมากๆแต่เสียดายที่หนัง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 เล่าได้ไม่สุดเก็บ เก็บส่วนของเอ่อส่วนของที่น่าจะเอามาเล่นได้ได้ได้ไม่หมดไม่หมดไปหนังไปไป ในช่วงต้นเรื่องผมคิดว่ามีแอบเว่นเวอร์ <coughs> แอบแอบแอบเหนื่อยอยู่นิดนึงด้วยแอบเหนื่อยอยู่หน่อยนึงแต่สิ่งที่สิ่งที่ทำได้ดีของเอ่อ Final Destination ภาคหก Bloodline เนี่ยผมว่าเป็นซีนเปิดตัวเป็นซีนเป็นซีนนิมิต ซึ่งเป็น อ่า เป็นลายเซ็นของทุกภาคที่ต้องมีที่ตัวเอกจะต้องเห็นนิมิตซึ่ง ทำได้ดีทุกภาค ผมไม่ได้คิดว่า Bloodline Bloodline ทำได้ดีกว่า ภาคอื่นๆนะ ซีนนิมิตซีนซีนใหญ่ซีนนิมิตผมผมผมชอบอ่าภาคสองกับ กับภาคที่ห้า ภาคสองกับภาคที่ห้าผมคิดว่า ทำได้ดีกว่า หรือ พอๆกับภาคที่หก ภาคที่หก โอเคถ้าถ้าภาคที่หก ช่วงไอ้ตรงประภาคารสกายวิวอ่ะ การที่ เอ่อถ่ายทำให้เราเห็นเห็นเห็นแต่ละคนที่ที่ต้องตายไปอ่ะ มัน มันทำให้คนที่ยังไม่เคยดูภาคก่อนๆรู้สึกว้าวแหละแล้วคนที่ลืมเลือนภาคเก่าๆไปแล้วก็รู้สึกว้าวรู้สึกอลังการกับสิ่งที่เขานำเสนอมาแต่สำหรับผมที่ที่ยังคงยังคงชอบและจำได้ดีกับซีน โดยเฉพาะของภาคสองที่แบบ ซีนรถบรรทุกท่อนสูงอ่ะ เออซีนนั้นแบบ ซีนนั้นทำให้เราอึ้งกว่าทุกภาคนะยังมันมันมันมีจังหวะจากคนในการที่จะไล่ความตายไปหาแต่ละคน มาจนมาเป็นเอ่อจนภาคที่ห้าที่สะพานใหญ่ๆสะพานแขวนใหญ่ๆอันนั้นก็อลังการใช้ วิธีการเอ่อเขาเล่าได้ได้ได้แบบเป็นซีนยาวๆเลย จนมาจนมาจนมาภาคภาคที่หกนี่แหละที่ที่รู้สึกว่าการเล่าซีนนิมิตซีนใหญ่ ของของตัวเอกครั้งแรกซีนนิมิตของภาคภาคหก ก็ทำได้อลังการแต่ผมผมคิดว่า มันก็ยังไม่ไม่ ไม่ตื่นเต้นไม่ไม่มันเท่าของ สองกับห้า ถ้าจะให้เรียงลำดับตามชอบก็ชอบอันดับหนึ่งเลย ซีนนิมิตสอง ห้าแล้วก็หก นอกนั้นก็ธรรมดานอกนั้นก็ทั่วไปเลยทั่วไป อืม ในส่วน ของเอ่อที่ถามว่าถามว่าถ้าผมชอบเอ่อ Bloodline ไหม Bloodline สนุกไหมสำหรับ หลายๆคน น่าจะสนุกแต่สำหรับผมรู้สึกเฉยๆ <laughs> อันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกกับสวนทางกับคนส่วนใหญ่เลยนะ ทำไมผมถึงรู้สึกเฉยๆกับ Bloodline ก็ไม่รู้ก็ยังไม่เข้าใจตัวเองแต่รู้สึกว่าซีนต่างๆที่เขา เขานำเสนอมามันเป็นสิ่งที่เราเคยเห็นมาก่อนแล้วทั้งนั้นเลยตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาค ถึงภาคที่ห้า การการที่ความตายเล่นจังหวะ จังหวะต่างๆจังหวะเอ่อจังหวะหวาดเสียว อย่างเช่นเอ่อไอตัวที่แก้วน้ำใช่ไหมแก้วน้ำเศษเศษเอ่อเศษแก้วกับแก้วน้ำแข็งอะไรพวกเนี้ย ไอเดียดีแต่จังหวะผมว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้ลุ้นเลย <laughs> ไม่มันผมว่าจังหวะผมมันไม่ได้ลุ้นนะไม่ไม่ได้ลุ้นถึงแบบเฮ้ยอย่าแบบเสียวอีทหรือหรือเราแบบ อยากจะช่วยเบรก แล้วก็มันไม่ได้มันไม่ได้ทำมันไม่ได้ผมไม่ได้รู้สึกเลยว่าไอ้น้ำแข็งเนี่ย มันไปอยู่ที่แก้วของใครวะซึ่งซึ่งในซีนนั้นหนังพยายามที่จะทำให้เราคาดเดาว่าเออ ไอไอเศษแก้วนั้นอ่ะมันไปอยู่ที่ที่ใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายสุดท้ายหนังมันก็ ก็ดำเนินไปดำเนินไป อีกอ่า พูดในส่วนที่ไม่ชอบก่อนนะในส่วนที่ไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าโอเคเขาก็ยังเล่น อ่า การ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 แก้ไขปริศนาน่ะมันเหมือนเป็นการผสมผสาน การผสมผสาน ระหว่างความเป็นนิมิต ของภาค ภาคหนึ่งสาม ภาคหนึ่งสามสี่ ภาคหนึ่งสามสี่ห้าด้วยมั้ง เอาไปผสมกับภาคสองซึ่งซึ่งซึ่งภาคภาคภาคห้ามันก็เป็นอะไรไอ้เล่มเล่มอะไรเงี้ยเล่ม เหมือนคัมภีร์คัมภีร์หยุดความตายอะไรพวกเนี้ยมันมันผสมผสานระหว่างนิมิตกับกับการมองเห็น ภาพต่างๆอะไรพวกเนี้ยเออเขาเอามาเอามา อะแดปได้ดีแหละแต่แต่ผมก็ ยังยังไม่ได้ว้าวกับกับกับตรงนี้เท่าไหร่มันมัน มันเหมือนกับเขา เขาไม่ได้โฟกัสกับไอ้ไอ้สมุดเล่มนี้มาก พอที่จะให้คนดูเข้าไปมีส่วนร่วมหรือสังเกตด้วยว่าในสมุดเล่มเนี้ยมันมีรายละเอียดอะไรคนดูไม่ได้ไปนั่งสังเกตด้วยเลยว่ามันอะไรอะไรว่าแวบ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 ผ่านเนี่ยมันมันทำให้คนดูไม่มีส่วนร่วม มีแต่อีนางเอกที่แบบ วิ่งแก้ปัญหาวิ่งแก้ปัญหา และ เอ่อ การแก้ปัญหา ของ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 ตัวนางเอกผมคิดว่ามันมันมันก็ง่ายง่ายเกินไปด้วยมันนางเอกไม่ได้ไม่ได้รู้ วิธีแก้ปัญหาโดยตรัสรู้เองส่วนใหญ่จะรู้จาก จากจากคำพูดของตัวละครอื่น อ่าอย่างเช่นคุณยาย ที่รอดตายมาจากยุคหกสิบ หรือหรือไม่ก็ การที่ เด็กนางเอกคนนี้จะจะไปหา จะไปหายายตัวเองเนี่ยก็ต้องก็ต้องให้คุณป้าช่วยใช่ไหมมัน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 ไม่มีได้มีชั้นเชิง ว่าเออรู้วิธีรู้จะไปหาป้าได้ยังไงมันก็จะแอบเหนื่อยตรงนั้นเอ่อ อีกอย่างหนึ่งที่ที่หนังพยายามที่จะทำใส่เข้ามาก็คือมุกตลกมุกตลกมุกตลกอืม หลายมันก็มันก็ทำให้ได้แค่ยิ้มยิ้มนะยิ้มยิ้มมันไม่ได้ถึงถึงขั้นที่แบบ ฮาจังๆเลย แล้วอีกอีกอันหนึ่งที่หนังเรื่องนี้พยายามจะใส่เข้ามาก็คือ รวมเอาทุกอย่างรวมเอาวิธีวิธีแก้โกงความตายของ อ่า ภาค ทั้งภาคหนึ่งเลย การกระโดดของลำดับขั้น พวกเนี้ย แล้วก็การกำเนิด การหาตัวตายตัวแทนเอามาเล่าในจังหวะที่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  คือเขายำหลายอย่างเยอะเกินไปจนจนหนังมันมันไม่ได้โฟกัสกับ กับอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็เลยผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นการกระจายกระจาย กระจายเรื่องราวกับปัญหาเกินไปมันมัน มันทำให้ให้แค่หนังเดินเรื่องไปข้างหน้าแก้ปัญหานี้ความตายโน่นนั่นนี่ อ่าส่วนคุณสัปเหร่อก็ เรารู้แล้วว่าเขาเขาเขาเป็นใคร และ มาง่ายไปง่ายเกินไป เหมือนทุกภาคเหมือนทุกภาคมา มาแบบยอมจำนนด้วยนะเพราะว่าความตายก็แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่สัปเหร่อคนนี้ทำให้ผมรู้สึก หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเขารอดมาได้จนถึงทุกวันนี้อ่าอย่างอย่างตัวยายเนี่ยอย่างตัวยายที่รอดมาจากคนที่เห็นนิมิตในยุคหกสิบน่ะที่รอดมาได้เพราะว่าเขาสร้างบ้านโน่นนั่นนี่เลย อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งไอ้บ้านของคุณยาย ก็ยังรู้สึกขัดใจอยู่ตรงที่ อ่าอย่างอย่างภาคแรกพระเอก เข้าไปอยู่ในบ้านแบบ เซฟอย่างดีป้องกันบ้านไม่ให้มี สิ่งที่มันจะทำให้เป็นอันตรายต่อชีวิตได้แต่บ้านของป้า คุณป้าแก่ๆคนเนี้ย ดันเป็นบ้านที่โอ้โหมีแต่ ทำไมสิ่งที่มันเป็นอันตรายต่อชีวิตเยอะมากแล้วแล้วทำทรง รอบบ้านบรรยากาศรอบบ้านให้มันดูแบบ แบบนั้นทำไมอ่ะ แบบวังเวงน่ากลัวหรือดูดูขลังดูอาถรรพ์ไปทำไม ในเมื่อ คุณจะอยู่ให้มันปลอดภัยอ่ะ คุณจะอยู่ให้มันปลอดภัยนะเว้ย ก็ไปอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยกว่านั้นอยู่อยู่ที่โล่งๆที่ไม่มี ของแหลมๆโน่นนั่นนี่เขาว่าไปใช่ไหมจัดห้องให้มันโล่งๆกว้างๆไปความตายก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแต่นี่โอ้โห คิดว่าก้าวไปไหนความตายก็เอาอยู่แค่อยู่กับทุกสิ่งที่เสี่ยงแล้วก็แค่สังเกตบอกว่าเฮ้ยกูรู้ทันมึงนะ แค่นั้นเหรอ อืม แล้วก็การโชว์ความตายต่างๆโอเค อ่าจนถึงจนถึงช่วงท้ายของเรื่องช่วงท้ายของเรื่องวิธีการที่จะ ก็ก็ไปเอาไอเดียของภาคที่สองมานะภาคที่สองไอเดียการ การตายแล้วเกิดใหม่ การมีผู้กำเนิด ก็จะเป็นการหยุดความตายได้อะไรเงี้ย ซึ่ง ภาคหกก็ทำให้รู้แล้วล่ะว่า ไม่มีใครสามารถหนีรอดความตายได้ซึ่งมันก็มันก็ส่งคำตอบไปที่ภาคสองนะ ที่มันทิ้ง ทิ้งคำถามไว้ว่าเฮ้ย เขาไปกันทุกภาคนะ ความตายเก็บได้ทุกภาคนะ ภาคสองก็คง ไม่จำเป็นต้องเล่าแล้วล่ะเพราะภาคหกมาให้คำตอบแล้ว เพราะว่าวิธีวิธีวิธีการ วิธีการเอาชีวิตรอดของของ ตัวละครนางเอกภาคที่หกอ่ะ มัน มันเหมือนกับภาคสองเด๊ะๆเลย แล้วตัวละครอื่นๆก็พยายามที่จะเอาวิธีรอดจากภาคอื่นๆมาใส่ด้วยมันก็เลยดูกระจัดกระจายไปหมดกับ Bloodline แต่มันก็สนุกเอาจริงก็คือหนังมันก็กลางๆมันมันมันสนุกระดับกลางๆมันไม่ถึงระดับขั้นที่เหมือนกับที่ Rotten Tomatoes อวยมาขนาดคะแนนสูงๆขนาดนั้นแต่มันมันสนุกใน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 ความที่ความ ความตามตามเนื้อผ้าของมันไอ้ Final Destination Bloodlines ทายาทโกงตายเนี่ยก็คือถ้าดู ถ้าดูเอาสนุก มันสนุก แต่ถ้าดู เอาจับผิด แผลมันเยอะมาก เยอะจริงๆเยอะจนแบบเราเอ๊ะอยู่หลายจุดเราเราเรารู้สึกมันไม่สมเหตุสมผลอยู่หลายจุดเลยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า เอ่อ Final Destination Bloodline เป็นหนังที่ ไปดูก็ได้ ไปดูเพื่อสนุกคุณจะสนุก แต่ถ้าบังเอิญเป็นคนที่ เอ๊ะอยู่ตลอดเวลาคุณก็จะได้ความหงุดหงิดกลับมาจาก Final Destination Bloodlines ทายาทโกงตายครับ และก็เชียร์เหมือนกันว่าให้มีภาคที่เจ็ดนะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับรายได้แหละรายได้ผม ไม่แน่ใจว่ารายได้มันจะขึ้นอยู่กับอะไรกระแสปากต่อปาก คะแนนของ Rotten Tomatoes ที่ทำให้มันดูน่าสนใจหรือตัวหนังเองมันสนุกแล้วเขามาปากต่อปากหรือ มันเป็นหนังที่ ไม่ได้สดใหม่สำหรับคนยุคนี้ละเขาไม่เลือกที่จะเข้าไปดู ไม่เลือกที่จะเข้าไปดู แล้วก็ไม่เอ่อมันมันมันไม่ใช่แนวของกลุ่มคนในยุคนี้ที่จะเข้าไปเลือกดูแล้วมันมันมีหนังแบบนี้เยอะแล้ว บางบางคนเขาไม่รู้ด้วยว่าหนังมันมีไอเดียแบบนี้อยู่นะเขาก็ไม่ได้เลือกเข้าไปดูไง ถ้าถ้าเป็นไอเดียที่แบบ ความตายไล่ล่า คนที่โกงความตายมาเนี่ยไอเดียพวกนี้มันยังยังยังดึงคนเข้าไปดูได้คนที่ไม่เคยดูภาคแรกๆมาก่อน แต่ก็นั่นแหละผมคิดว่านะ รายได้ของทายาทโกงตายมันมันมันไม่น่าจะเข็น <laughs> เข็นให้ไปไปถึงภาคเจ็ดได้ถึงแม้อยากจะให้มันมีภาคเจ็ดอย่างเอ่อ Final อาจจะเป็น Bloodline อาจจะเป็นหนังที่ถูกใจคนดูแต่ แต่มันอาจจะไม่ไม่มีภาคต่อก็ได้ เพราะเพราะถ้าหากรายได้มันไม่ดีมันก็มันก็ภาคต่อเข้าไปยากนะเหมือนกับเอ่อ Furiosa โอ้โหหนังอย่างดีเลยใครเข้าไปดูก็บอกว่าชอบเจ๋งสนุกมัน แต่รายได้ไม่เข้าเป้า มันก็ไม่มีภาคต่อ ภาคแยกอื่นๆก็ จบไปตามๆกัน แต่ Final นี้ผม คิดว่าถึงถึงถึงรายได้มันจะมันจะไม่ได้เยอะมากมายอะไรแต่มันมันก็ยังมีทางไปต่อได้ด้วยไอเดียของมัน มันก็ยังมีทางไปต่อได้ด้วยด้วยด้วยไอเดียของมันอยู่ มันยังมีปริศนาที่ยังค้างอยู่อีกหลายอย่างที่เรายังคาใจอยู่อีกหลายอย่างว่า ว่า เราจะเอาชนะความตายได้ยังไง สัปเหร่อมีชีวิตรอดมาถึงทุกวันเนี้ย ตลอดเวลาตั้งแต่ยุคหกสิบ ห้าสิบกว่าปีเนี่ย ทั้งที่คนอื่นตุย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 เรียงลำดับกันไปหมดเนี่ย รอดมาได้เพราะอะไร ให้ผมเดาสัปเหร่อเนี่ย รอดมาได้เพราะเขาน่าจะมี ช่วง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  มันจะมีตัวตายตัวแทนได้วะเพราะตอนเขารอดอ่ะ มันไอ้นี่นะเว้ย ตอนที่เขารอดมันอ่ะ เขายังอายุยังน้อยเลยเขาจะไปมีตัวตายตัวแทนก็อาจจะเป็นเหตุบังเอิญได้ตัวตายตัวแทนที่เป็นเหตุบังเอิญก็มีอยู่นะ เหมือนกับภาคห้าไง ตัวตายตัวแทนที่เป็นเหตุบังเอิญใช่ไหม <coughs> เขาก็อาจจะได้ตัวตายตัวแทนที่เป็นเหตุบังเอิญแล้วตัวตายตัวแทนรายนั้นก็อาจจะมีชีวิตยืนยาวมาจนถึงอายุขนาดนี้และตัวตายตัวแทนรายนั้น ก็อาจจะถูกกำหนดให้ไว้ว่าเป็นมะเร็งตายอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่นี่มันเป็นคำ คำสิ่งจุดหนึ่งที่ที่ที่ผมชอบใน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  Bloodline ก็คือมันมันเคลียร์คำตอบหลายๆอย่างของ ทุกภาคที่มันยังค้างอยู่ แต่ละภาคเนี่ยมันค้างคาอย่างละหนึ่งจุดหนึ่งอย่างพวกเนี้ย Bloodline ก็มาช่วยแก้ปม ให้กับทุกๆอันแต่โดยเนื้อเรื่องของ Bloodline ผมไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้สนุกไม่ได้ว้าวกับวิธีต่างๆของมันสำหรับคนที่เพิ่งเคยดู Final Destination ครั้งแรกก็ จะสนุกกับมันนั่นแหละครับ และนี่ก็คือทั้งหมด ทุกความรู้สึกที่ผมมีต่อ Final Destination Bloodline อ่า สุดท้ายละขอเรียงลำดับความชอบ อ่าผมชอบภาคอ่า สอง สองสาม สองสามห้า สองสามห้า สองสามห้าหนึ่ง สองสามห้าหนึ่งสี่หก ประมาณนั้นสองสามห้าหนึ่งสี่หก ที่ที่ชอบเรียงตามลำดับความชอบนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็ ก็ไปดูได้เลยผม ในคลิปนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันจะทำให้คุณ อยากดูมากขึ้นหรืออยากดูลดน้อยลงแต่บอกได้เลยว่า คนแต่ละคนเสพงานเสพศิลปะ เข้าไปมีวิธีเสพศิลปะมี ลิ้นในการลิ้มรสอาหารแต่ละอย่างเนี่ย ชนิดเดียวกันแต่ความชอบในอาหารรสชาตินั้นๆมันต่างกันเพราะฉะนั้น ผมไม่ชอบจุดนี้คุณอาจจะชอบก็ได้ ข้าวจานหนึ่งผัดกะเพราจานหนึ่งคุณอาจจะชอบทั้งจานก็ได้หรือคุณอาจจะชอบแค่กะเพราบางส่วน หรืออาจจะชอบแค่ไข่ดาวหรืออาจจะชอบแค่ข้าวเปล่า หรืออาจจะชอบทั้งหมด นี่แหละครับคือ หนังที่คุณ เชื่อใครไม่ได้หรอกว่ามันสนุกหรือไม่สนุกเพราะฉะนั้นคุณต้องไปดูเองไปพิสูจน์เองเอาตัวเองไปแลก กับความชอบและไม่ชอบเองนี่คือหนังครับภาพยนตร์สิ่งที่พวกเราชอบเหมือนเหมือนกันชอบดูเหมือนเหมือนกัน อ่ะมาถึงตรงนี้แล้วผมก็ คงต้องขอบอกลาและขอบอกว่าสุดท้ายท้ายสุดผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผม
วิเคราะห์หนังเหมือนยิงตรงถึงฟ้าทุกคำแม่นยังไม่มีคำไหนพลาดทำคอนเทนต์ด้วยความรักไม่ใช่แค่คำโม The Final Cut the world of cinema same same the real show วิเคราะห์หน้าพาสมองหมุนคิดไม่หยุดสื่อสารแบบต้องเป่าคุณหนังเด็ดจะมาเล่าต่อกันให้มันหมุนใครไม่คลิกดูบอกเลยจะเสียศูนย์ The Final Cut นี่แหละโคตรเดือดหนังที่พูดถึงแค่ยาวทุกโซ่ประสาทเหมือนสะเทือนเลือดดูแลวกลับมาซ้ำทำเพลินได้ไม่เบื่อนี่คือหน้าเดียวของ Fear Street เชื่อ